ป้าเขียว ไปไม่ไปแล้ว ไม่ต้องตามกันเดี๋ยวรถชน เนี่ย ไม่ให้ตามก็วิ่งนำหน้า เขียว รถเหยียบสะบ้อฮะ รถเหยียบสะบ้อ รถเหยียบสะมั่งเนี่ยฮะ ไอ้ดำน้อยไปไหนแล้วนะไอ้ดำอ่ะ ก็ขับไอ้ดำไปแล้วเหรอขับไอ้ดำเล็กไปแล้ว นี่ตามเป็น ประจำ จะวิ่งไปไหนเนี่ยจะวิ่งนำไปไหนเดี๋ยวรถเหยียบอ้าว เขียว อ่ะ แม่บอกว่าจะตามอย่าตาม ไปจับปลากันดีกว่าปะจับปลากันเร็ว ไปจับปลากันเร็ว ไหนจับปลาวะ เขียวจับปลาเร็ว ไหนวะเขียวพาแม่จับปลาเร็ว จับปลากันไปบอกจับปลาไปจับปลากัน เอาเอาเอานกอะไรวะ นกอะไรวะ ไปจับปลากันดีกว่า ไป ข้าวหมดแล้วลูกไปจับปลากันดีกว่าไปจับปลามาต้มกัน ไหนหนูพาแม่ไปจับปลาดิ นะพาแม่จับปลานะไหนจับปลาไหน ไป ไปจับปลากัน ไป ไปจับปลากันไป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  ไปจับปลากันเร็ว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 นี่ ไปจับปลากันใครจับปลาเก่งวะ ใครจับปลาเก่งวะ ไป ไปจับปลากันไปเร็วจับปลากัน ไปดูสิดูสิพาแม่ไปดูปลามีไหม มีปะว่าปลานะเขียว มีปลาไหม ไหน จับปลาหรือ ไป ไหนปลา ไหนปลาไปจับปลาหรือจับปลาให้แม่ดูดิ นี่ไปจับปลาให้แม่ดูดิเร็ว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 มาจับปลาให้แม่ดูดิ ไปจับปลาให้แม่ดูดิ ไหนล่ะจะพาไปไหนล่ะ ไหนปลามันอยู่ไหน ไหนดำปลาอยู่ไหนจับปลาให้แม่ดูดิ เดี๋ยว จะพาวิ่งไปไหนเนี่ย เขียว ปลามันอยู่ไหน ไหนดำปลา ฮะ ไหนปลาอยู่ไหนไปดูสิ เขียวพาแม่วิ่งไปไหนล่ะ ไหนจับปลาไหน ฮะ ไหนปลาอยู่ไหน โอ้ไกล ไกลจังเลย นำหน้าเนี่ยไหนปลา ทำไมไม่จับตรงนี้ล่ะจับให้แม่ดูตรงน้ำนะ ไหนปลาโดดตุ้มโดดตุ้ม โดดตุ้มดิ ไหนจับปลาสิไอเสือจับสิ เสือเห็นปลาไหม หืม เห็นยังไหนปลา ไหนปลาเอาละเสือลงละเสือจับแล้ว ไม่จับเลย ไหนจะไปไหน เขียวไปไหนนั่นน่ะมีแตะดงหนามไม่ไปแล้วแม่กลับบ้านแล้ว เขียว เขียว แม่กลับบ้านแล้วนะ ไหนปลาดำ ไหนปลาดำไปจับสิ ดำโดดตุ้มนี่ ดำจับให้แม่ดูสิจำ ลงไปกินน้ำทั้งนั้นแหละนึกว่าไปจับปลา จะวิ่งไปไหนไม่ไปแล้วแม่ไม่ไปไกลจัง ทำไมไม่จับตรงนี้ให้แม่ดู ทำไมไม่จับปลาตรงนี้นะแม่ไม่ไปหรอกนู้นนะไกลเดี๋ยวน้ำติดหัว เดี๋ยวน้ำติดหัวเนี่ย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 น้ำติดเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ เอาออกไงเลยเนี่ย ติดแน่นเลยเนี่ย ติดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เนี่ย วิ่งดื้อแม่บอกแล้วจะดื้อน้ำติด เนี่ยจับให้แม่ดูละปลาละพาวิ่งไปไหน ไม่ไปแล้วนะไกลนู่นน่ะ แม่ไม่ไปหรอก แม่ปวดขา นี่ออกแล้ว นี่มีน้ำ ดำมีไหมดำมี นะให้ดำดูสิ ดำดูสิ ไอ้ดำนี่มันไม่ให้เอาออกเลยดำดูสิ มา แกะกัน อืมมันเป็นยังไงล่ะ